เก้าสิบเจ็ด Podcast A Perfect Life ชีวิตดีๆ ที่ลงตัว พัฒนาตัวเองไปกับเรา เก้าสิบเจ็ด Podcast
สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ The Deep Dive นะคะ การเจาะลึกที่เราจะมากลั่นไอเดียเด็ด ๆ จากแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจค่ะ วันนี้เราอยู่กับบันทึกส่วนตัวของคนคนหนึ่งค่ะ ที่เขาเออลองลุกมาตื่นตีห้าติดต่อกันเลยนะคะ สามสิบ วัน เพื่อหาทางปลดหนี้ก้อนใหญ่ ที่น่าสนใจไม่ใช่แค่ว่าตื่นเช้าเฉยๆนะคะ แต่เป็นบทเรียนที่เขาเจอระหว่างทางเกี่ยวกับจิตวิทยา แล้วก็วิธีรับมือกับปัญหาด้วยค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ ดึง สาม บทเรียนสำคัญที่เขาบอกว่ามันเปลี่ยนชีวิตได้เลย จากการสู้กับหนี้สินผ่านการปรับเวลานอนนี่แหละค่ะ มาดูกันค่ะว่าตื่นตีห้ามันจะเปลี่ยนเกมได้ยังไง เริ่มจากการค้นพบแรกเลยนะคะ ประเด็นแรกเลยที่บันทึกนี้เขาเน้นมากๆ คือไอ้ความรู้สึกท้อแท้ หดหู่เวลาเป็นหนี้เยอะๆเนี่ย มันไม่ใช่แค่ว่าเราอ่อนแอหรือว่าเราแบบไม่เก่งนะคะ แต่มันมีผลกับสมองเราโดยตรงเลย เหมือนร่างกายเรากำลังแบบตอบสนองต่อความเครียดหนัก
ใช่เลยครับ คือมันมีแนวคิดที่เรียกว่าเอ่อภาษีแบนด์วิดท์นะครับ พอจะอธิบายเรื่องนี้ได้ คือเวลาเราขาดแคลนอะไรมาก ๆ โดยเฉพาะเรื่องเงินเนี่ย สมองมันจะเหมือนเข้าเขาเรียกว่าอุโมงค์ความคิดนะครับ
ๆ อุโมงค์ความคิด
ครับ คือมันจะโฟกัสแต่ปัญหาเฉพาะหน้า จนประสิทธิภาพสมองส่วนอื่น ๆ มันลดลงไปเลย มีงานวิจัยหนึ่งเขาบอกว่า แค่ให้คนคิดเรื่องค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ ๆ นะครับเอ่อความสามารถในการคิดการตัดสินใจ หรือที่เรียกว่า ไอ คิว ที่ใช้งานได้จริงเนี่ยลดลงไปได้ถึง สิบสี่ จุดเลยนะครับ
โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วความเครียดนานๆ มันยังส่งผลต่อฮอร์โมนด้วยนะครับ ไอตัวคอร์ติซอลเนี่ยมันจะหลั่งออกมาเยอะ
ค่ะ
ซึ่งมันดันไปกระตุ้นศูนย์กลางความกลัวในสมอง แต่กลับไปกดการทำงานของสมองส่วนเหตุผล
อ๋อ
นะนี่ก็พอจะอธิบายได้ครับว่าทำไมเวลาเราเครียดเรื่องหนี้มากๆเนี่ยบางทีถึงรู้สึกเหมือนคิดอะไรไม่ออก หรือตัดสินใจอะไรแปลกๆ พลัดพลาดไป
ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะ แล้วในบันทึกนั้นเขาเล่าไหมคะว่าการตื่นตีห้าเนี่ย มันเข้ามาช่วยทะลุไอสภาวะอุโมงค์ความคิดที่ว่านี้ได้ยังไง
ครับ ในบันทึกเขาเล่าว่าไอ้ความเงียบสงัดตอนเช้ามืดมากๆเนี่ยครับ มันเหมือนเป็นพื้นที่ปลอดภัยส่วนตัวเลย มันเปิดโอกาสให้เราได้ทำสิ่งที่เขาเรียกว่า ชันสูตรทางการเงินนะครับ
ชันสูตรทางการเงิน
ครับ คือการกล้าเผชิญหน้ากับตัวเลขหนี้จริง ๆ จัง ๆ สักที รวบรวมข้อมูลให้หมดเลย มีหนี้อะไรบ้าง กับใคร ยอดเท่าไหร่ ดอกเบี้ยยังไง คือเปลี่ยนจากความกลัวลอยๆ ที่มันฟุ้งๆ อยู่ ให้กลายเป็นปัญหาที่เห็นภาพชัดเจน จัดการได้จริงครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ พอสมองมันเริ่มปลอดโปร่งขึ้น ก็เริ่มมองเห็นทางแก้ปัญหาได้ชัดขึ้น แต่การเข้าใจสมองอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอ ต้องเข้าใจเกมการเงินด้วย อันนี้ก็เป็นประเด็นที่สองที่บันทึกพูดถึง คือต้องมีกลยุทธ์ในการจัดการหนี้สินแล้ว
ใช่ครับ ถูกต้องเลย ในบันทึกก็จะพูดถึงกลยุทธ์หลักๆ สอง แบบใหญ่ ๆ นะครับ แบบแรกเนี่ยเน้นเรื่องประหยัดดอกเบี้ยระยะยาวเป็นหลัก ก็คือไปโปะหนี้ตัวที่ดอกเบี้ยแพงที่สุดก่อน เขาเรียกว่าวิธี avalanche หรือหิมะถล่มนะครับ
ค่ะ Avalanche โปะดอกเบี้ยสูงก่อน
ครับ ส่วนอีกแนวทางหนึ่ง อันนี้จะเน้นเรื่องสร้างกำลังใจให้ตัวเอง คือไปปิดหนี้ก้อนที่เล็กที่สุดให้ได้ก่อน เพื่อให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราทำได้นะ มีชัยชนะเล็กๆ ให้เดินหน้าต่อได้ อันนี้เรียกว่า snowball หรือเกล็ดหิมะครับ
Snowball นี่ฟังดูดีเรื่องกำลังใจนะคะ ปิดก้อนเล็กก่อนให้ใจฟู แต่มีอีกประเด็นที่น่าสนใจมากในบันทึก คือเขาบอกว่าอย่าเพิ่งรีบเอาเงินทั้งหมดไปโปะหนี้ทันที แต่ให้แบ่งมาทำกองทุนตั้งต้นเล็กๆก่อน อันนี้มันคือยังไงเหรอคะ
อ๋อครับ อันนี้น่าสนใจ คือแนวคิดมันประมาณว่า แทนที่เราจะเทเงินทั้งหมดที่มีไปจ่ายหนี้เลยเนี่ย ลองกันเงินส่วนเล็ก ๆ ส่วนหนึ่งเอาไว้ก่อน อาจจะเพื่อเป็นทุนสำรองเล็ก ๆ น้อยๆเผื่อมีอะไรฉุกเฉินจริง ๆ หรือบางทีอาจจะเอาไปใช้ต่อยอดหารายได้เพิ่มนิด ๆ หน่อย ๆ ก็ได้ครับ มันช่วยให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราไม่ได้ขาดแคลนไปซะหมดนะ ช่วยให้หลุดจากความรู้สึกแบบจนตรอกได้เร็วขึ้นนิดนึง
อ๋อ เหมือนมีกันชนเล็กๆ ให้รู้สึกอุ่นใจขึ้นมาหน่อย แล้วการตื่นตีห้าที่เราคุยกันว่ามันได้ความนิ่งความสงบกลับมาตอนเช้าเนี่ย มันช่วยเรื่องการใช้กลยุทธ์พวกนี้ยังไงบ้างคะ
ในบันทึกชี้ว่าสำคัญมากเลยครับไอ้ความนิ่ง ความมีสมาธิตอนเช้านี่แหละครับ ที่ทำให้เรามีวินัยมากพอที่จะลงมือทำตามแผนที่วางไว้ได้จริง ๆ ไม่ว่าจะเลือก Snowball หรือ Avalanche เนี่ย มันก็ต้องคอยติดตามผลต้องจัดการข้อมูลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ต้องมีรายละเอียดพอสมควร
ซึ่งถ้าเราไปทำตอนกลางวันที่มันวุ่นๆเนี่ย อาจจะยากหรือทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ตอนตีห้าที่มันเงียบๆเนี่ย มันเอื้อให้เราทำเรื่องพวกนี้ได้จริงจังกว่าเยอะเลยครับ
นอกเหนือจากพวกกลยุทธ์การจ่ายหนี้แล้ว การสื่อสารกับเจ้าหนี้ หรือว่าการทำความเข้าใจเรื่องกฎหมายต่างๆ ก็สำคัญเหมือนกันนะคะ มันช่วยลดความกลัวจากสิ่งที่เราไม่รู้ไปได้เยอะเลย แล้วเหมือนในบันทึกจะพูดถึงการผสมผสานกลยุทธ์ด้วยใช่ไหมคะ ที่เรียกว่า Hybrid Model
ใช่ครับ เป็นการประยุกต์ใช้ที่แบบน่าสนใจมากครับ คืออาจจะเริ่มจาก หนึ่ง. สร้างกองทุนฉุกเฉินเล็กๆขึ้นมาก่อน
ค่ะ
สอง. อาจจะไปปิดหนี้ก้อนเล็กๆ สักก้อน สอง ก้อนก่อน เพื่อสร้างกำลังใจตามหลัก Snowball
อืม ให้ใจมันมาก่อน
ครับ แล้วพอมีกำลังใจมีกันชนแล้ว ค่อยไปลุยหนี้ก้อนใหญ่ที่ดอกเบี้ยสูงตามหลัก Avalanche ต่อไป เป็นแนวทางที่พยายามจะ balance ทั้งเรื่องตัวเลขการเงิน แล้วก็เรื่องการดูแลใจตัวเองด้วยครับ
ดีจังเลยค่ะ พอมีกลยุทธ์มีแผนแล้ว เรื่องก็ยังไม่จบแค่นั้นนะคะ การค้นพบสุดท้ายจากบันทึกนี้ชี้ว่า การหลุดจากหนี้จริง ๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่จ่ายเงินหมดนะ แต่คือการสร้างโครงสร้างชีวิตที่แข็งแรงขึ้นมาเพื่อรองรับอนาคตด้วย
ถูกต้องเลยครับ กลายเป็นว่าการตื่นตีห้าเนี่ย มันไม่ใช่แค่ช่วยเรื่องหนี้โดยตรงอย่างเดียว แต่มันกลายเป็นสิ่งที่นักวิชาการเรียกว่า อุปนิสัยแกนหลักหรือ keystone habit นะครับ
อุปนิสัยแกนหลัก
ครับ คือพอนิสัยนี้มันเริ่มได้ มันเหมือนไปจุดประกายแต่กระตุ้นให้นิสัยดีๆ อย่างอื่นมันตามมาด้วย อย่างในบันทึกก็เล่าว่า พอตื่นเช้าได้ก็เริ่มมีเวลาทำสมาธิสั้นๆ ช่วยลดเครียด หรือมีเวลาออกกำลังกายเบาๆ ให้รู้สึกสดชื่นมีพลัง หรือแม้แต่การกินข้าวเช้าดีๆ ที่เมื่อก่อนอาจจะข้ามไป สิ่งเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้มันค่อยๆ สร้างเป็นวงจรดีๆ virtuous cycle ขึ้นมา สวนทางกับวงจรความเครียดจากหนี้สินเดิมครับ
โห งั้นความสม่ำเสมอที่ได้จากการตื่นเช้า มันก็ส่งผลต่อเรื่องอื่น ๆ ในชีวิตไปโดยปริยายเลยสิคะ
ชัดเจนเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้างสิ่งที่สำคัญมาก ๆ ในระยะยาวคือกองทุนฉุกเฉิน หรือ emergency fund ครับ
กันชนสำคัญ
ใช่ครับ บันทึกย้ำเรื่องนี้มากว่านี่คือกันชนชั้นดีที่จะเปลี่ยนเรื่องไม่คาดฝันต่างๆ เช่น อยู่ๆรถเสียต้องเข้าอู่ หรือมีค่ารักษาพยาบาลกระทันหัน จากเดิมที่อาจจะเป็นวิกฤตทางการเงินเลย ให้กลายเป็นแค่เรื่องไม่สะดวกธรรมดาธรรมดา
อืม ค่ะ
ซึ่งมันช่วยป้องกันไม่ให้เราต้องกลับไปเป็นหนี้ซ้ำอีก แล้วการที่เราจะมีวินัยเก็บเงินก้อนนี้ให้ได้สำเร็จเนี่ย มันก็ต้องอาศัยความสม่ำเสมอ ความมั่นคงทางอารมณ์ ซึ่งส่วนหนึ่งมันก็ถูกสร้างมาจากกิจวัตรตอนเช้าที่มั่นคงนี่แหละครับ
สุดยอดเลยค่ะ สรุป สาม บทเรียนสำคัญที่เราได้จากการเจาะลึกบันทึกการตื่นตีห้าปลดหนี้ครั้งนี้ก็คือ หนึ่ง. ความเครียดเรื่องเงินมันส่งผลกระทบต่อสมองและการรับรู้ของเราจริง ๆ ไม่ใช่แค่เราคิดไปเองหรือเราอ่อนแอ สอง. การจะเอาชนะปัญหาหนี้สินได้เนี่ยต้องมีทั้งความเข้าใจตัวเอง แล้วก็ต้องมีเครื่องมือหรือกลยุทธ์ทางการเงินที่ถูกต้องด้วย และ สาม. อิสรภาพทางการเงินที่ยั่งยืนจริง ๆ มันไม่ใช่แค่หนี้หมดไปนะคะ แต่คือการสร้างระบบชีวิตและอุปนิสัยที่แข็งแรงขึ้นมารองรับในระยะยาว
ครับผมครบถ้วนเลยครับ มีมุมมองน่าคิดอยากจะทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับว่าบางทีพลังที่แท้จริงของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ได้มาจากการที่เราพยายามเคี่ยวเข็นตัวเองให้มีใจที่แข็งแกร่งขึ้นเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่อาจจะมาจากการที่เราออกแบบโครงสร้างของชีวิตประจำวันของเราเสียใหม่ ให้มันเอื้ออำนวยจนเราต้องพึ่งพาใจสู้หรือ will power น้อยลงต่างหาก
อ๋อ สร้างสภาพแวดล้อมให้มันง่ายขึ้น
ใช่ครับ การสร้างสภาพแวดล้อมหรือระบบที่มันช่วยนำทางให้เราทำสิ่งดีๆ ได้ง่ายขึ้น อาจจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนก็ได้นะครับ ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินหรือเรื่องหนี้สินเท่านั้น แต่อาจจะรวมถึงเป้าหมายอื่น ๆ ในชีวิตของเราด้วยครับ
เป็นข้อคิดที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีครับ